นายแพทย์ปัตพงษ์ เกษสมบูรณ์จะมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ออกแบบกฎหมายให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ป่วย จะต้องยึดหลักการอะไรบ้างนะครับ เรียนเชิญคุณหมอปัตพงษ์ เกษสมบูรณ์ครับ
ครับขอบคุณครับ สไลด์ขึ้นไหมครับ
มองเห็นครับอาจารย์ครับเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณครับ ครับผมก็เป็นแพทย์นะครับไม่ใช่นักกฎหมายนะครับแต่ก็มีความเห็นในเชิงหลักการบางประการเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ ก็ คิดว่าหลังวันที่ 9 มิถุนายนนะครับ จาก การเปลี่ยนแปลงต่างๆนะฮะที่เกิดขึ้นนะครับรวมทั้ง การเปิดโอกาสนะฮะ ที่จะมีการ อนุญาตให้ประชาชนนะครับปลูก กัญชาได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ เนื่องจาก ร่างพรบก็ยังเพิ่งจะเข้ากำลังจะนำเข้าสภาในวัน พรุ่งนี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น แต่ก็คิดว่านะฮะแนวโน้มส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะ ความเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาก็สะท้อนว่า ประเทศไทยก็คงจะมีการ เปิดนะฮะโอกาสในการเข้าถึงกัญชามากขึ้นนะฮะอย่างต่อเนื่องนะครับ คราวนี้ผมอยากจะมาแลกเปลี่ยนในเชิง ว่าแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ในด้านต่างๆนะครับทางด้านการแพทย์ทางสังคม เศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและก็การเมืองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่า ก็คงจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ โดยนะฮะก็จะมีการ ทบทวนองค์ความรู้นะครับจาก นานาชาตินะครับ ผมจะขอเริ่มข้อดีก่อนนะครับว่าถ้าเรา เปิดกว้างฮะให้เข้าถึงกัญชา มากขึ้นเนี่ยนะครับ ทางด้านการแพทย์เนี่ยนะครับผมคิดว่า ปรากฏการณ์ที่ผ่านมาก็ดีกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าก็ดีเนี่ยนะครับ เราจะเห็นการเกิดขึ้นของทางเลือกใหม่ๆนะฮะ ทางที่ริเริ่มหรือฟื้นฟูโดยภาคประชาชนแล้วก็บอกต่อกันไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเอง นะฮะ สมุนไพรตัวอื่นนะฮะแล้วก็ชาวบ้านมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในการดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็เชื่อว่านะฮะในระยะยาวนะครับถ้าทำได้ดีนะฮะ ก็ควร มันจะส่งผลทำให้ลดค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ ลดการพึ่งพานะฮะยาจากต่างประเทศแล้วก็ สุขภาพแล้วก็คุณภาพชีวิตของชาวบ้านน่าจะดีขึ้นนะครับ มีตัวเลขที่น่าสนใจครับว่าตอนนี้ประเทศไทยจ่าย ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของเราเนี่ยนะครับเกือบ4 แสนล้านแล้วก็ประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นค่ายา แล้วส่วนใหญ่ก็เป็นยาที่เรานำเข้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วระบบประกันสุขภาพของเราเนี่ยนะครับในอีก15 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะฮะ จาก 290,000 ล้านเป็น 450,000 ล้านนะครับ เรียกว่าเติบโตมากกว่าอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับแล้ว ตอนนี้รัฐบาลก็มีหนี้อยู่นะฮะเข้าใจว่าเกือบ10 ล้านล้านบาทแล้วนะครับ มันถ้าค่าใช้จ่ายทางการแพทย์และสาธารณสุขของเรา ยังเพิ่มพุ่งสูงขึ้นแบบนี้นะฮะเราจะเอาเงินมาจากไหนนะครับ ถ้า เจาะลึกลงไปที่บางรายการเนี่ยนะครับยารักษามะเร็งเนี่ยนะฮะ บางตัวนี่ต่อปีนี่1,500,000 บาทเลยต่อปีต่อคนเนี่ยนะ มันมีอัตราการเพิ่มถึง 16% ต่อปีนะฮะมัน10 ปีข้างหน้าเนี่ยคำนวณแล้ว เราจะจ่ายเฉพาะค่ายามะเร็งอย่างเดียวเนี่ย140,000 ล้าน คนไทยก็ตายจากมะเร็งเป็นอันดับหนึ่งนะฮะตอนนี้สถิติปี 63 ก็เกิดมะเร็งรายใหม่ นะฮะปีละ 190,000 นะฮะตายปีละ 120,000 นะ หรือชั่วโมงละ14 คน ค่ารักษามะเร็งนะฮะ ถ้า ไปเอกชนนะฮะก็เกือบล้านนะครับ แล้วระบบประกันนะฮะในส่วนแล้วก็ไม่มีเงินที่จะมาจ่ายได้นะฮะประชาชนก็ต้องควักกระเป๋าจ่ายเอง เป็นความเดือดร้อนอันแสนสาหัส เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับตัวอย่างของวัดคำประมงนี่ มีตัวอย่างที่ดีมากนะครับกัญชาเป็นสูตรผสมอันหนึ่งของการรักษามะเร็งที่นั่น ร่วมกับสมุนไพรตัวอื่นอีกหลายตัวนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วกัญชาเนี่ยมีสรรพคุณทางการแพทย์นะฮะมากกว่า4โรคนะครับสามารถช่วยรักษาหรือบรรเทาอาการต่างๆได้ แล้วก็ที่สำคัญที่ผมไฮไลท์ไว้ก็คือว่ามันนำมาใช้บำบัดยาเสพติดตัวอื่นได้ด้วย นะครับอย่างเช่นการสำรวจที่แคนาดาเนี่ยคนไข้ 2,000 กว่ารายเนี่ยนะครับเขาพบว่า มีการเอากัญชาไปใช้นะครับทดแทนสุรานะฮะ 44% แทนยาแก้ปวดที่เข้ามอร์ฟีนนะฮะ 35% แทนบุหรี่แทนยาเสพติดตัวอื่น นะฮะ แล้วก็ทำให้ในสหรัฐนะฮะทำให้อัตราตายเนื่องจากการใช้ยาที่เข้าฝิ่นหรือ opioid drug เนี่ยนะฮะ ในรัฐที่แก้กฎหมายแล้วนี่นะครับลดน้อยลงกว่ารัฐที่ ไม่ได้แก้กฎหมายนะครับ โดยเฉลี่ยก็ประมาณ24% แล้วก็ยิ่งนานไปนะครับยิ่งลดลงได้มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างคนนี้นะครับติดเฮโรอีนนะฮะแล้วก็เป็นโรคถุงน้ำในรังไข่แล้วก็เป็นหมันไม่มีลูกนะฮะ พอ รักษาด้วยกัญชานะครับเลิกเฮโรอีนได้ โรคถุงน้ำในรังไข่ก็หายแล้วก็มีลูกได้ ยังมีตัวอย่างอื่นอีกมากมายนะฮะ คราวนี้ขอคุยเรื่องผลกระทบด้านสังคมนะฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่ๆก็คือจะเกิดปรากฏการณ์การตีตรากลับด้านนะหรือ stigmatization นะครับเราถูกฝังหัวมานานมากนะครับกัญชาคือยาเสพติดคือพิษร้ายของสังคม นะฮะต้องหนีห่างนะฮะใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวจับขังคุกนะฮะ ตอนนี้จะกลายเป็นว่า หลายคนจะถูกคำถามตั้งคำถามว่าทำไมไม่ใช้กัญชา ทำไมนะฮะยังไปใช้สิ่งเสพติดอันตรายอื่นๆนะฮะหรือยาเคมีอื่นๆนะฮะ ก็ทั่วโลกนะครับก็เกิดความตื่นตัวในเรื่องนี้นะฮะ หลายๆท่านก็ได้นำเสนอแล้วนะครับแต่ว่า สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า รัฐบาลหลายประเทศนี่ยังไม่ยอมขยับจนกระทั่งศาลต้องสั่งครับไม่ว่าจะเป็นที่ แอฟริกาใต้หรือเม็กซิโกนะฮะ ศาลต้องสั่งนะฮะให้แก้กฎหมายนะฮะให้ประชาชนได้เข้าถึงกัญชาครับ Professor Jeffrey Miron ของ Harvard เนี่ยคำนวณไว้ว่าถ้าทั้งทุกรัฐในอเมริกานะฮะแก้กฎหมายให้ประชาชนได้ใช้กัญชาได้สะดวกเลยนะครับ แล้วก็ไม่ผิดกฎหมายเนี่ยจะประหยัดค่าใช้จ่ายด้านกระบวนการยุติธรรมได้ถึง 7,000 ล้าน US นะครับแล้วก็มีรายได้จากภาษี นะฮะ 2,400 ล้านนะครับยิ่งถ้าเก็บอัตราภาษีนะครับที่สูงหน่อยเท่ากับที่เก็บภาษีเหล้าบุหรี่จะได้มีรายได้เข้ามาถึง 6,200 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยนะครับจะสูงถึง 9,400 ถึง 13,200 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีนะฮะ ประเทศไทยนะครับนะฮะปปส.ได้รายงานมาแล้วว่าหลังวันที่ 9 มิ.ย.นะครับ ผู้ต้องหานะฮะทั้งที่ถูกตัดสินไปแล้วแล้วก็กำลังอยู่ดำเนินการเนี่ยหมื่นกว่าคนนะฮะจะได้รับอิสรภาพนะฮะ ผมลองคำนวณดูเนี่ยนะฮะถ้าคิดค่าแรงขั้นต่ำวันละ300ทำงานแค่300วันต่อปีเนี่ยนะครับนี่ก็คือผลประโยชน์ที่ครอบครัว จะได้รับนะฮะอย่างน้อย900ล้านนะครับ ก็คือการเอาชาวบ้านไปขังคุกเพราะว่าครอบครองกัญชาเล็กๆน้อยๆนี่คือ การทำลายเศรษฐกิจของครอบครัวนะฮะ การ ทำลายแรงงานของครอบครัวที่จะไปทำมาหากินนะฮะ เลี้ยงดูครอบครัวนี่คือเราสร้างความทุกข์ทับถมให้กับชาวบ้าน ผลกระทบด้านเศรษฐกิจนะฮะ มันจะเกิดปรากฏการณ์คราวนี้จนกระจุกรวยกระจายแล้วคราวนี้นะครับถ้าเราทำได้ดีนะต้องวงเล็บไว้หน่อยนะครับ ประเทศไทยก็จะเป็นมหาอำนาจด้านกัญชาของโลกได้เพราะว่าไทยนี่มีชื่อเสียงมากนะครับไทยสติ๊กนะครับโด่งดังมาก แล้วถ้าเราไปประยุกต์นะฮะเช่น ส่งเสริมในเรื่องของ wellness นะฮะ ตอนนี้มีการคำนวณว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจของ Wellness Business เนี่ยจะสูงถึง 7 ล้านล้านเหรียญในปี 2025 นะครับ หรือ 238 ล้านล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเมืองไทยจะมี Market Share ตรงนี้สักเท่าไหร่ น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็จะสร้างงานสร้าง business ต่างๆ เกี่ยวข้องโยงใยกับเรื่องเหล่านี้มากมาย แล้วก็ มันจะสามารถกระจายได้นะครับ ไม่ได้ผูกขาดโดย คนใดคนหนึ่ง นะฮะมีสามพี่น้องจากแคลิฟอร์เนียนะฮะมาสัมมนาที่เมืองไทย เขาเชิญผมไปช่วยแปลนะฮะ ปลูกแค่150ต้นอยู่ได้ทั้งปีนะฮะมีเวลาท่องเที่ยวต่างประเทศ มีเวลาทำงานเพื่อส่วนรวมนะฮะดูแลระบบอาหารของท้องถิ่นนะฮะให้ดี ด้านสิ่งแวดล้อม นะฮะผมคิดว่าถ้า เราเลิกปลูกอ้อยนะฮะซึ่งใช้สารเคมีมากมายนะฮะสร้างมลพิษแล้วก็เผาอ้อยสร้าง PM 2.5 เนี่ยนะ เปลี่ยนมาปลูกกัญชงนะฮะกัญชานะฮะ ผมว่าจะลดปัญหาเรื่องนี้ได้เยอะ ด้านการเมืองนะฮะอันนี้เราเห็นแล้วว่า พรรคที่นำเสนอนะฮะ นโยบายด้านกัญชาจากเดิมนะฮะไม่กี่สิบที่นั่งตอนนี้ได้ เพิ่มขึ้นอีกมากมายนะครับเชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งหน้านะฮะ จะมีการประกวดประขันนะฮะแข่งขันนโยบายด้านกัญชาที่ดีกว่านะครับ ข้อเสียมีไหมมีแน่นอนนะครับใช้ไม่ถูกต้องใช้โอเวอร์โดสก็เมานะฮะเข้าห้องฉุกเฉินได้ นะฮะก็เหมือนกับยาเคมีทั่วไปเหมือนกันนะฮะใช้ไม่ถูกต้องใช้โอเวอร์โดส ตายได้ด้วยนะฮะ แต่กัญชาเนี่ยนะฮะ ข้อมูลว่าโอเวอร์โดสแล้วเสียชีวิตเนี่ย น้อยมากนะฮะส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการมี ภาวะอื่นๆร่วมไปด้วยนะครับ แต่นะฮะมีความพยายามที่จะ ฝังหัวเรานะฮะว่ามันคือ สารเสพติดนะมีพิษร้ายทำลายสังคมนะฮะอย่างต่อเนื่องมาอย่างน้อย 85 ปี ตอกย้ำไปเรื่อยๆนะฮะเช่นจะเป็นโรคจิตนะ ปรากฏว่าสถิติในอังกฤษเนี่ยนะครับคนใช้กัญชาเพิ่มขึ้น 20 เท่าเนี่ย สถิติการเป็นโรคจิตกับเท่าเดิมหรือมีแนวโน้มที่จะลดลงด้วยซ้ำ นะฮะหลายมหาลัยก็ทบทวนองค์ความรู้แล้วก็ยืนยันนะฮะ แล้วยังไม่พอยังเอามาใช้รักษาโรคจิตได้โดยเฉพาะยิ่งนะฮะCBD นะฮะมีงานวิจัยนะครับอย่างน้อย2ชิ้นที่เป็นแบบ สุ่มแล้วก็มีกลุ่มควบคุมเนี่ยนะครับว่าใช้รักษาโรคจิตได้ดีนะฮะแล้วก็ผลข้างเคียงน้อยกว่า ข้อเสียที่พูดกันมากว่าจะทำร้ายเยาวชนนะ มาดูสถิตินะโคโลราโดเนี่ยเป็นรัฐที่แก้กฎหมายในช่วงแรกๆแล้วก็ขยายจนกระทั่งถึงการใช้แบบสันทนาการ นะฮะโอเคมีการเยาวชนนะฮะมีการใช้กัญชาเพิ่มขึ้นจริงนะฮะจาก 7% กว่าๆเป็น 9% แต่นะฮะเยาวชนของเขาเนี่ย ใช้บุหรี่ลดลงฮะ 10.8 เหลือ 3.4 ดื่มสุราลดลงนะฮะ 18.2 เหลือ 10.2 แล้วก็การใช้สารเสพติดอื่นๆเนี่ยลดลงนะฮะจาก 5.1 เหลือแค่ 2.7 ถ้ามองในภาพรวมของทางประเทศเนี่ยนะเขาวิจัยว่า 21 รัฐที่แก้กฎหมายเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ บอกว่าโดยเฉลี่ยนะฮะ ใช้ลดลงนะครับโดยเฉพาะยิ่งเด็กมัธยมที่2เนี่ย 7.9 นะฮะเหลือแค่ 5.8% นะฮะ โอเคชั้นที่อื่นก็อาจจะทรงๆนะฮะแต่ก็คือไม่ได้เพิ่มขึ้น แล้วก็อีกอันหนึ่งบอกว่าจะทำลายสมองเด็กนะฮะ พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ความจริงนะฮะงานวิจัยของอังกฤษนะฮะ แล้วก็พิสูจน์แล้วว่าไม่มีผลนะฮะต่อ IQ หรือผลการสอบ นะครับก็คือวัด2ครั้งตอนที่เขาอายุ8ปีนะฮะตอนที่เขาอายุ15ปี นะฮะแล้วก็มีงานวิจัยร่วมกันของอังกฤษนะฮะแล้วก็อเมริกาเนี่ยนะครับ ในเด็กที่เป็นฝาแฝดเลยนะฮะคนหนึ่งใช้กัญชาคนหนึ่งไม่ใช้กัญชา ไม่มีผลต่อ IQ หรือ EF นะฮะ Executive Function ของเขา นะครับ มันเกิดจากปัจจัยด้านครอบครัวมากกว่านะครับเช่นยากจนนะฮะซึ่งก็มีงานวิจัยอื่นๆนะฮะให้ข้อสรุปเหมือนกันนะฮะ มีผลต่อสมองในครรภ์เด็กในมีผลต่อสมองเด็กในครรภ์ใช่ไหมอันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ใช่ความจริง Professor Dreher นะฮะ ของชิคาโกเนี่ย นะฮะคณบดีของคณะพยาบาลที่ชิคาโกเนี่ยไปวิจัยที่จาเมกา นะครับ เทียบกันนะฮะระหว่างเด็กที่เกิดจากมารดานะฮะที่สูบกัญชาแล้วก็มารดาที่ไม่สูบกัญชาเนี่ย ปรากฏว่าลูกที่เกิดจากมารดาที่สูบกัญชาเนี่ยสมองดีกว่านะครับ alert กว่าดูแลง่ายกว่า นะฮะ แล้วก็การวิจัยทบทวนองค์ความรู้นะฮะ พันกว่าชิ้นเนี่ยสรุปไปในทำนองเดียวกัน นะครับว่าการใช้กัญชานะครับ ไม่ได้มีผลต่อสมองของเด็กนะฮะที่อยู่ในครรภ์นะครับ หลังจากที่ตัดตัวแปรกวนอื่นๆแล้วนะครับงานวิจัยหลายชิ้นนะฮะที่มาแย้งตรงนี้เนี่ย ก็คือไม่ได้ตัดเรื่องของตัวแปรกวนนะฮะว่าถ้ามารดากินเหล้าด้วยสูบบุหรี่ด้วยใช้สารเสพติดอื่นๆด้วยอันนั้นต้องตัดออกนะฮะ แล้วยังไม่พอยังใช้ รักษาโรคทางสมองของเด็กได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นลมชักนะครับออทิสซึมสมาธิสั้นนะฮะ อย่างเช่นนะฮะในอิสราเอลเนี่ยนะครับเด็กที่เป็นโรคลมชักแล้วก็ยาแผนปัจจุบันมากกว่า7ชนิดก็ยังไม่หายชักเนี่ย พอมาใช้กัญชาเนี่ยนะครับอาการดีขึ้นหรือลดการชักหรือทำให้การชักหายไปได้เนี่ย ถึง 89% นะฮะแล้วก็นอนดีขึ้นสื่อสารดีขึ้นทักษะหัตถการดีขึ้นแปลว่าอะไร ก็แปลว่าสมองดีขึ้น ก็ตรงกันข้ามกับความเชื่อของเราเลย นะครับแล้วยังมีการจดสิทธิบัตรนะฮะว่ากัญชามีสรรพคุณปกป้องระบบประสาท นะฮะโดยกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐเองตั้งแต่ปี 1998 แล้ว พบว่าการศึกษาดีขึ้นนะครับหลังจากที่โคโลราโดเนี่ยนะครับ แก้กฎหมายแล้วก็มีรายได้จากทางภาษีเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็ผัน เอาภาษีไปอุดหนุนโรงเรียนมากขึ้นอุดหนุนครูอุดหนุนนักเรียนนะฮะ ก็ทำให้เด็กจบการศึกษามากขึ้นจากเดิม 47% เป็น 79% แล้วก็ตกออกกลางคันเนี่ยนะลดลงนะจากเดิม 4.5% เหลือแค่ 2.3% อุบัติเหตุจะเพิ่มขึ้น จริงไหม บอกว่าในสหรัฐเนี่ยงานวิจัยพบว่าการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยลดลงนะฮะ8 ถึง 11% ยิ่งถ้ามีการวิเคราะห์นะครับโดยดูที่จำนวนกิโลเมตรมาเป็นตัวหารเนี่ย การลดลงของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยลดลงอย่างชัดเจนนะครับ และจริงๆแล้วเนี่ยความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเหล้าอันดับหนึ่งนะฮะยิ่งใช้ร่วมกับตัวอื่นหรือแม้กระทั่งยาทางจิตเวชยาต้านเศร้าพวกนี้มีฤทธิ์ง่วงทั้งนั้น นะฮะยาแก้แพ้ก็ง่วงนะฮะมันถ้าจะคุม อย่างเป็นธรรมมันก็ควรจะคุมทุกอย่างร่วมกันใช่ไหมครับ ด้วยกัน แล้วคนที่ใช้กัญชาเนี่ยมีแนวโน้มที่จะไม่ไปขับรถ สิ่งที่น่ากังวลมากคือกัญชาสังเคราะห์นะฮะ คือผู้ร้ายตัวจริง นะฮะอิสราเอลเนี่ยเคยรับจ้างวิจัยให้กับบริษัทยานะฮะกัญชาสังเคราะห์มีมากมาย นะฮะเป็นร้อยชนิดเลยนะครับ สุดท้ายได้ความจริงว่าอันตรายมากแล้วก็ได้ผลสู้กัญชาธรรมชาติไม่ได้อิสราเอลนี่ห้ามเลยนะ ไม่ให้เอากัญชาสังเคราะห์มาใช้นะครับ จริงๆแล้วบริษัทยานะฮะเคยพยายามที่จะเอากัญชาสังเคราะห์มาใช้วางตลาดแล้วด้วยสุดท้ายใช้ไปใช้ไปซึมเศร้าฆ่าตัวตาย นะฮะสุดท้ายเลยต้องถอนออกจากตลาด แล้วก็มีการผลิตกัญชาสังเคราะห์มากมายแล้วก็อวดอ้างว่านี่คือกัญชาธรรมชาตินะฮะ บางครั้งเอาไปฉีดพ่นใส่กัญชาธรรมชาติซะอีกขายทางอินเทอร์เน็ตนะฮะไม่ว่าจะเป็น K2 Skunk Spice นะฮะ เยอะแยะเลยนะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นตัวอันตรายจริงแล้วก็งานวิจัยพิสูจน์ออกมาแล้วนะครับ ว่า ก่อให้เกิดอาการทางจิตจริงเกิดการเสพติดเกิดอาการหลอนอะไรต่างๆนะครับมากกว่านะครับกัญชาธรรมชาติชัดเจนนะฮะ 3 ถึง 5 เท่าเลยนะฮะ แล้วก็มีคนนะฮะหัวใจหยุดเต้นนะฮะเสียชีวิตก็มีแล้วด้วยเป็นรายงานขึ้นมานะครับ แต่นะฮะก็มีการพยายามสวมรอยหรือเหมารวมนะฮะปล่อยข่าวโจมตีกัญชาจากธรรมชาตินะฮะเพื่อที่จะฝังหัว เราต่อไปให้กลัวกัญชานะฮะ แล้วก็รายงานการวิจัยต่างๆที่ออกมานะครับ นะฮะเยอะมากเลยนะฮะบอกว่ากัญชามีข้อเสียอย่างนู้นอย่างนี้นะครับโดยไม่แยกแยะนะครับว่างานวิจัยนั้นเนี่ยใช้กัญชาจากธรรมชาติหรือใช้กัญชาสังเคราะห์ หรือใช้ถูกต้องไหมโอเวอร์โดสไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับการคืนสิทธิของประชาชนนะฮะให้กับประชาชนที่จะปลูกได้เอง จะลดความเสี่ยงนะฮะที่ชาวบ้านจะไปใช้กัญชาแบบสังเคราะห์ซึ่งอันตรายจริงนะฮะ สุดท้ายแล้วครับข้อเสนอแนะนะฮะก็คือผมว่า เราควรจะ active กว่านี้ในการที่จะควบคุมการเข้าถึงสุราบุหรี่นะฮะของเยาวชนของเรา นะครับยาจิตเวชหลายตัวยาเข้าฝิ่นหลายตัวนี่ก็อันตรายมากบางตัวนี่ ทำให้เกิด นะฮะ permanent brain damage เลยนะฮะ แล้วก็เป็นสาเหตุการเสียชีวิตจริงนะฮะหลายอันนะฮะ แต่เรารู้สึกจะละหลวมมากนะครับไม่ค่อยจะทำอะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่ ข้อเสนอแนะต่อร่างพรบนะครับพรบก็ต้องมีวัตถุประสงค์มีตัวชี้วัดนะฮะ ว่า เราอยากจะ ลดปัญหาสุขภาพลดค่าใช้จ่ายสุขภาพนะฮะเพิ่มเศรษฐกิจนะฮะทำไปแล้วก็ต้องวัดว่ามันเป็นจริงไหมมอนิเตอร์นะฮะต้องมอนิเตอร์นะฮะหรือสุดท้าย กฎหมายออกมาดีแต่ implement ไม่ดีนะฮะไม่บรรลุเป้าหมายก็ต้องมาปรับกันอีกนะครับ เนื้อหาของพรบจะต้องส่งเสริมมากกว่าที่จะควบคุม ป้องกันการผูกขาดนะครับ และก็ห้ามการใช้กัญชาสังเคราะห์นะครับสุดท้ายคือต้องลงทุนด้านวิจัยและพัฒนาประเทศจะเจริญได้ต้องมีความรู้จริง ต้องมีคนรู้จริงนะฮะ เราจะไม่ต้องใช้ ข่าวลวงนะฮะซึ่งมีเยอะมากนะฮะข่าวลวงนี่พยายามปล่อยออกมานะฮะเพื่อที่จะ บิดเบือนความจริงแล้วก็ทำให้เรา นะฮะออกกฎหมายที่ สุดท้ายแล้วชาวบ้านเดือดร้อน สุดท้ายก็คือประชาชนและสังคมโดยรวมนะครับจะต้อง ร่วมกันนะฮะเฝ้าระวังนะฮะ เรียนรู้ทุกอย่างนะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าโซเชียลมีเดียช่วยได้เยอะนะฮะ แล้วผมว่าพรรคการเมืองนะฮะตอนนี้ก็คงจะพยายามแข่งกันนะฮะว่าใครจะออกนโยบายที่ดีกว่าเพื่อชนะการเลือกตั้ง ครับงั้นพรรคการเมืองก็ต้อง ร่วมมือกับสังคมแล้วก็ ประชาชนนะครับที่จะออกกฎหมายดีๆออกมา ครับ เพื่อนผมไปเที่ยวอินเดียฮะปรากฏว่ากัญชาขึ้นอยู่ทั่วไปเลยนะครับ อินเดียเนี่ยโอเคก็รับเอา Convention 61 แต่ว่าเขาก็ไม่บังคับใช้อย่างเคร่งครัดอะไรเท่าไหร่นะฮะ เรียกว่าปิดตาข้างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น คนอินเดียนะฮะ บูชาพระศิวะด้วยกัญชามานับพันปีนะเป็นสิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองเขามาตลอดนะฮะมันเพิ่งมามีปัญหาเมื่อไม่เกิน 85 ปีนี้นะครับหลังจากที่สหรัฐ นะครับกลุ่มผู้มีอิทธิพลนะฮะพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสี แล้วก็สุดท้ายคือขจัดคู่แข่งนะฮะของยาเคมีของเขา ครับขอแลกเปลี่ยนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับท่านอาจารย์ครับรองศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ปัตพงษ์ เกษสมบูรณ์จากภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับอาจารย์ได้แลกเปลี่ยนมุมมองที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของงานวิจัยทางการแพทย์นะครับซึ่งเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างหนึ่งที่วง